สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามาชมคอกวัว ในแบบฉบับเลยตามเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับผม คอกของเรานะครับ มีความกว้างอยู่ที่ 3 เมตร ความยาวอยู่ที่ 4 เมตร เหมาะสำหรับการเลี้ยงวัวครับ ไม่แออัดจนเกินไป ส่วนพื้นนะครับ เราเทกันด้วยปูน ถามว่าทำไมถึงเทด้วยปูน มันทำความสะอาดง่ายครับ มันไม่เปื้อน ถ้าเป็นดิน มันจะทำความสะอาดยากแล้วมันเปื้อน ส่วนคอกนะครับ เราใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องใช้ไม้ไผ่ เพราะมันราคาถูกนะครับ ถามว่าใช้ไม้อื่นได้ไหม ได้ครับ แต่มันราคาค่อนข้างสูง เราใช้แนวประหยัดครับ ฟาร์มประหยัดสไตล์เลยตามเลยครับ รางน้ำและรางอาหารนะครับ เราใช้เป็นถังเก่านะครับ เอามาดัดแปลงเอา ซึ่งประหยัดไปในตัวครับ หลังคานะครับ เราใช้เป็นไม้ยูคานะครับ ราคาไม่สูงมาก ส่วนหลังคาเป็นสังกะสีนะครับ ราคาไม่แพง โซนนี้นะครับ เป็นโซนตากขี้ของวัวนะครับ เวลาเราตักมาจากตรงที่มันขี้นะครับ ที่มันนอนนะครับ เราก็เอามากองไว้ตรงนี้ ถามว่าทำไมถึงกองไว้ตรงนี้หนึ่งมันอยู่ในร่มนะครับ ถ้าอยู่ในร่มเนี่ยยังไงก็ไม่เปียกแน่นอน โดยเราใช้หลังคานะครับ เป็นสังกะสีใสนะ ถ้าสังกะสีใสปุ๊บหน้าฝนก็ไม่มีปัญหาครับ ตากได้ตลอดเวลาครับผม ด้านนี้นะครับ เป็นซองไว้สำหรับวัวนะครับ เวลาผสมเทียม คุณหมอมาฉีดยา คุณหมอมาดูแล เราก็จะเอาเข้าซองนี้นะครับ นี่คือซองสำหรับเอาวัวเข้า มันจะได้จับง่ายครับ ถ้าไม่เข้าซองยังไงก็จับไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ การทำความสะอาดง่ายไหม ถ้าเราเทปูนปุ๊บง่าย ถามว่ามันจะลื่นไหมวัวจะลื่นไหม จากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับ ไม่ลื่นนะครับคอกมันไม่ลื่น ถ้าเราทำดีๆ ยังไงก็ไม่ลื่นครับ นี่นะครับ ดูการตักขี้นะครับ ตักขี้ปุ๊บพอตักขี้วัวปุ๊บถ้าเป็นฟาร์มอื่นเขาอาจจะปล่อยให้ขี้วัว นี่นะครับ ตักขี้วัวนะครับ แล้วก็โยนมาข้างหลังเลยครับปั๊บเดี๋ยวแดดก็ส่องเองครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการพาชมคอกวัวของผมนะครับ ตามสไตล์เลยตามเลยนะครับ แต่ละฟาร์ม แต่ละคอกอาจจะไม่เหมือนกัน วิธีการไม่เหมือนกัน อยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละฟาร์มนะครับ ผมก็มาแนะนำให้สำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่ยังสนใจจะเลี้ยงวัวอยู่นะครับ เป็นตัวอย่างเป็นวิธีการอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะไม่เหมือนฟาร์มอื่นเนาะเป็นแนวทางแนะแนวทางกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชม